ป้าพินอยู่นี่จ้า
ชมเชยต้นที่สามนะครับหมายเลขสามสิบเก้านะครับผม
จ้ะ ขอบคุณนะ จ้ะขอบคุณนะคะ ได้ไม้ไปสามต้นสี่ต้น นี่จ้ะ ยังรอถ่ายรูปไง นี่จ้ะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวถ่ายรูปให้ นี่ไงข้างหน้าไง โทษนะจ๊ะโทษนะจ๊ะ ลมลมมาแล้ว
ต่อไปหมายเลขสี่สิบแปดนะครับชมเชยต้นที่สี่หมายเลขสี่สิบแปดครับผม
ลมแรงมากเลยไม้มีแต่สวยๆทุกต้นเลย
เป็นของคุณตุ๊กจากเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกของเรานะครับคุณพ่อศรีบ้านคุณตุ๊กนะครับ
อันไหนของเจ๊พิน
รางวัลต่อไปนะครับหมายเลขสามสิบเอ็ดนะครับผม
นั่นน่ะสูงๆสีชมพูอะจ้ะ <laughs> ขอบคุณนะจ๊ะดีใจได้เจอแฟนคลับ
อันนี้เป็นสวนนะครับจากอำเภอไทรน้อย
ป้าพิน
มาถึงพ่อกลับเลยเหรอ
จังหวัดนนทบุรีของเรานะครับสวนอาจารย์
ไม่ให้
<laughs>
วีระนะครับผม
ชื่นชมเลยเหรอ พ่อกลับเลยเหรอ
นี่จ้ะ
รางวัลเงินสดมูลค่าห้าร้อยบาทนะครับ ต่อไปหมายเลขยี่สิบนะครับผม
สวยจริงเลยนะเนี่ย สวยทั้งบอนทั้งเจ้าของอะส่วนเนี้ย อืม เนินมะปรางพิษณุ
อยู่ในนะป้า
ไม่ไกลหรอกมีโอกาสต้องได้เจอขอเบอร์โทร
เจอบ้านลุงจำเนียนนะฮะ
เจอที่บ้านลุงจำเนียนป้าพินจำได้ไหม
จำได้ไหมสวัสดีครับ
จำไม่ได้ตอนนั้น
หมายเลขยี่สิบนะครับเป็นอาท้องถิ่นจากอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรานั่นเองนะครับผม
ตอนนั้นบอนแพงอะไรก็ปิดตาบังหมดเลยใช่ไหม
ไปเจอที่บ้านลุงจำเนียนแต่ว่ามันนานละ
ต่อไปหมายเลขสี่สิบสี่ครับผม
ขอเบอร์โทรมีนามบัตรไหม
หนูน้ำบัตรไม่ได้ทำเนาะหนูมีเบอร์โทรอยู่ค่ะป้าพิน
หมายเลขสี่สิบสี่ครับผมต่อไป
นี่ ขอเบอร์โทรบ้างนะเผื่อมีโอกาส จดให้นะ นี่จ้ะ
ครับเป็นสวนจากอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับผม
กลับแล้ว มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
อืม นี่ก็สวยแล้วกันเนี่ย
และลำดับต่อไปต้นสุดท้ายหมายเลขสิบเจ็ดครับผม
อาเต้ยถ่ายให้แม่หน่อยเต้ย
หมายเลขสิบเจ็ดนะครับ
ดีใจด้วยแฟนคลับน่ารักทุกๆคนเลย
เดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านรองอยู่อยู่สักครู่นะครับเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันนิดหนึ่ง
ไปด้วยกัน เดี๋ยวดีใจเดี๋ยวได้
ร่วมกับคณะกรรมการของชมรมนะครับแล้วก็ท่านที่ได้รับรางวัลนะครับถ้าท่านไหนเดี๋ยวเดี๋ยวขอถ่ายภาพ
เอา ถ่ายอันนี้ให้แม่หน่อย เอากล้องอันนี้ถ่ายให้แม่หน่อย
เก็บเป็นที่ระลึกนิดนึงนะครับเพราะว่าการประกวดบอนสีนะครับก็นับเป็น
ไม่ใช่ลูกไฟฟ้าอยู่ข้างหลัง เดี๋ยววานให้เขาถ่ายนี่ให้หน่อย
ครั้งแรกของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับได้รับความอนุเคราะห์จากหอการค้าจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับในการจัดสรรงบประมาณนะครับ
ถ่ายวิดีโอให้ฉันหน่อยฉันถ่ายไว้แล้วน่ะถ่ายต่อให้ฉันนิดนิดนึงเอ้ยฉัน
แล้วก็ประสานงานเอื้อเฟื้อสถานที่
ถ่ายปกติมันถ่ายอยู่แล้วอ่ะ
ในส่วนของอบจเพชรบูรณ์ในการจัดงานในครั้งนี้นะครับ
เอ้ย มันแฝงแล้วน่ะ
นับว่าเป็นงานท้องถิ่นแล้วก็เป็นงาน
อย่าให้แฝง จ้ะอันนี้ก็เริ่มทยอยกลับกันแล้วนะจ๊ะ แล้ววันนี้ยายพินได้บอลมาบอลสิ <laughs> ไอเดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวลืมวันนี้
เราก็หนึ่งเดียวกัน ผมกับพระสมบัติกับอาจารย์ชาวสวัสดีครับ
อาจารย์จะลานะจ๊ะ ก่อนหน้าได้เจอกันอีก
เชิญครับ
จ้า นี่จ้ะพารางวัลกลับบ้าน